สวัสดีค่ะ นี่ของโปรดใครคะ ของโปรดนาง แต่คือไม่ได้ซื้อมาแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนยี่ห้อให้นางกิน อันนี้คือตัวแรกที่นางกินเลยนะ 400 กรัม เม็ดใหญ่ ใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้ยี่ห้อนี้ อันนี้สำหรับเด็ก 2 เดือนกินได้ นางกินดีมาก แล้ววิวซื้อตัวนี้มาให้นางลอง วิวได้ของแถมอันนี้มา เทให้มันกิน นางไม่กินนะ กินแค่มื้อเดียว นางเมิน นางเมินเลย ฉันแบบไม่สนใจเลย นี่ ดมดิอะ นะ นางเมียวเมียว ตัวนี้ก็คือจะเม็ด เทให้ดู เม็ดจะใหญ่ๆกว่าของนี้เหรอ อ่านถูกไหม นั่นแหละ อ่ะกิน เม็ดจะใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้เม็ดเล็ก อันนี้ขนาด1 โล เอ้ย 1 โล อันนี้ 380 กรัม ถ้านางเลือกนางจะเลือกตัวนี้ เขารีวิวว่าขนนุ่มขนแน่นอ้วน ตัวนี้ก็ขนนุ่มแน่นอ้วน แต่ตัวนี้จะเป็นช่วยเรื่องก้อนขนเนี่ยนะ เทไว้ให้มันกินเมื่อกี้ยังไม่กินเลย ตัวนี้เขาก็รีวิวว่าดีสำหรับน้องแมว แต่คือว่าลองไปถุงหนึ่งยังไม่รู้ แล้วอาหารที่วิวเลือกให้นางกินนะคะ ก็เป็นอาหารทำเอง คืออกไก่ต้ม แล้วก็แครอทฟักทองต้ม น้ำซุป ไม่ปรุงรสอะไรให้นางเลย แช่ฟรีซไว้ให้นางกิน เช้าเย็น เช้ากับเย็นให้นางกิน แล้วระหว่างวันก็จะเทอันนี้กับตัวเนี้ยผสมให้กัน ผสมให้นางกิน ก็คือไม่ค่อยได้ปลื้มเท่าไหร่ ต่อไปเป็นอาหารเปียกนะ ก็คือวิวไม่ได้แบบเน้นแบบอะไรไปเลยอะคือแบบไปแบบร้านค้าก็จะซื้อมาให้นาง ตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้ลอง ได้มาในราคา 13 บาทมั้ง ตัวนี้นางเคยให้นางกินแล้วนางชอบ ผสมกับอกไก่ต้ม ผสมกับอกไก่ต้มฟักทองต้มให้มันกินอ่ะ มันจะกินดี ตัวนี้ก็กินดี เนี่ย มันเป็นมูสรสอะไรอะทูน่านมปะเนโกะของเนโกะ ก็คือนางชอบกิน ต่อไป อันนี้เป็นขนมแมวนะ อันนี้วิวได้มาจากร้านเพชรช็อปแถวบ้าน อันนี้ได้มาจากบิ๊กซี อันนี้ได้ร้านเพชรช็อป อันนี้ได้มาราคา 70 บาท แมวชอบแหละ กลิ่นแรงมาก อันนี้เป็นกลิ่นไก่ธรรมดา มันบอกว่าเป็นอาหารแมวจากธรรมชาติ เนี่ยนะ และตัวนี้เป็นขนมแมวเลีย วิวจะให้เป็นแบบว่า มันเป็น ถูกแหละ อันนี้วิวจะให้เวลานางอาบน้ำ นี่เป็นอย่างนี้ 35 บาท อ่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นชิ้นแบบ เหนียวนะ เหนียวเลยแหละ มันกินแล้วมันชอบติดฟัน อันเนี้ย ติดฟันนางนี่แหละ มันก็จะแบบ อย่างเงี้ย ส่วนเนี้ยไม่ต้องเคี้ยวค่ะ กลืนไปเลย มันกลืนเลยเนี่ย มันมาแล้วเนี่ย เนี่ย แล้วมันก็ไม่ให้เราจับ กินก็แบบ นี่ไง มา ชอบอะสิ ไปก็คือทำความสะอาดนางนะ อันนี้คือยาหยอดหูแมวอ่ะ เนี่ย ได้มาราคา 100 บาทที่คลินิก คุณหมอให้มา แบบนี้ หยอดแล้วก็คลึงหลังหูให้มันนั่นแหละ อันนี้เอาไว้เช็ดขี้ตา ก็แลกกับ เป็นอันเนี้ย ใช้คู่กันตลอด เช็ดทุกวันนะ อันนี้สั่งมาลองคือครีมอาบน้ำ อาบน้ำแห้งอ่ะ มันเป็นเนื้อมูดมูดอ่ะ กลิ่นหอมนะ หอมจริง แล้วอันนี้ก็คือ วิตามินปะ เขาเรียกว่าอะไร เอามาให้นางลอง หยดหนึ่ง ก็เมินเหมือนเดิม ก็คือแบบไม่ได้สนใจ แล้วก็ของเล่นแมว ไม้ตบแมว พังไปแล้วนี่ ได้มาราคา 20 บาท อันนี้ 5 บาท แล้วรู้ไหมว่าคอนโดซื้อมานางไม่ค่อยอยู่ นางอยู่แบบนี้จ้ะ นางอยู่กล่อง นางชอบอยู่กล่องมาก นี่ แล้วก็ที่เกา สั่งมารวมๆกันอะใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เกา แต่วิวยังไม่เคยเกาให้นางเลยนะ ขนนางยังไม่ร่วง แล้วก็กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดเล็บนะ อันนี้ได้มาในราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะ เนี่ย คือตัดง่ายมาก แล้วก็มีผ้าขนหนู เอาไว้พันนางตอนเช็ดหู เอาไว้เช็ดหูนาง แล้วก็มีแผ่นเจลเย็นที่ไม่ต้องซื้อ ซื้อก็ได้ ถ้าแมวที่บ้านคุณชอบ ไม่ได้ประโยชน์เลยค่ะ ฝุ่นเกาะ ฝุ่นเกาะไม่ได้ใช้ นี่ชอบต้นไม้ นี่ กระจุยกระจายค่ะ ไม่เหลือ ไปแล้วค่ะ วันนี้จบ